สวัสดีค่ะวิดีโอแกะกล่องวันนี้นะคะ ของเยอะจริงๆ ขอบอกมาจาก สิบสอง สิบสาม ที่ด้วยกันเลยนะคะ ของเยอะมากรายละเอียดเยอะมากไปดูกันเลยมาเริ่มกันที่ยี่ห้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ยี่ห้อนี้เนี่ยไปครั้งไหนเจอตรงไหนยังไงมันจะต้องรู้สึกตื่นเต้นอ้ายตลอดเลยนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะแบรนด์ Three นะคะจากญี่ปุ่นนะคะ พิมพ์ได้ไปตอนที่เขาแบบว่าออกแนวเปิดตัวให้แบบบล็อกเกอร์และสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็อันนี้ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกครั้งนี้ครั้งที่สองเนี่ยเป็นการเปิดตัวที่ตรงชิดลมนะคะ ก็เรียกว่าเปิดตัวอลังการงานสร้างมีโป๊ปอะไรอย่างนี้ไปด้วยดิฉันเห็นก็เดินผ่านก็ไม่ได้รู้ว่าโป๊ปแล้วกว่าจะรู้นะก็กว่าจะได้ไปถ่ายรูปของที่เป็นของที่ระลึกที่ให้มาจากในงานนี้นะคะคือจะเป็นจริงๆแล้วเปิดแล้วนะและฉันสามารถจะสไลด์พลาสติกกลับไปได้ด้วยนะมืออาชีพมากเลยนะคะเฟกสุดๆนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นอะไรที่แบบว่าเหมือนใหม่นะก็คืออันนี้จะเป็นกิฟต์นะคะที่ให้มาในวันนั้นเปิดออกมาหูเห็นกล่องแล้วมันแบบว่าเอามาใส่เครื่องสำอางต่อได้อะชอบตรงนี้นะคะ ที่ให้มาจะมี สาม อย่างนะคะ จะมีตัวที่เป็น เอส คิว Oil ตัวนี้นะคะ เป็น Conditioning เอส คิว Oil ขอบอกว่าอันนี้ สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ไปซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นะ รอดูโปรโมชั่นอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น oil ที่ลงไปที่ผิวหน้าได้เลยเนี่ยนะคะ แล้วมันจะช่วยให้แบบว่าหลับสบายผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นพิมพ์ลองแล้วนะคะ นวดหน้าให้คุณสามีแล้วเอานี้ลงก่อนก็หลับเป็นประจำเหมือนกับที่เคยหลับทุกครั้งนะคะ แล้วก็แต่ว่าข้อแตกต่างคือตอนเช้าสึกตื่นขึ้นมาผิวมันจะดูดีมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้สำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น Fabric Water คือสามารถเอาไว้ฉีดเสื้อผ้าฉีดผ้าห่มฉีดโซฟาหรือว่าผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยของคุณได้นะคะ แต่ทีนี้พิมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันมีขายหรือเปล่า เพราะว่าพิมไม่เห็นมันจะมีใบราคาหรืออะไรใบบอกอะไรอย่างงี้มานะคะ อันนี้ก็ made in Japan เหมือนกันเออแล้วก็อันนี้นะคะ ตอนแรกเห็นคิดว่าขนมค่ะ <laughs> ดูแพคเกจจิ้งก่อนดิฉันคิดว่าขนมเปล่าเลยนะคะ ความจริงแล้วมันคือเทียนนั่นเองนะคะ มันคือเทียน อืม แล้วที่คือกลิ่นของสองอันนี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ คือเทียนกับ oil ชอบมาก ตอนนี้ตายแล้ว กลายเป็นกลายเป็นเขาเรียกอะไรคะสาวกทรีไปแล้วนะคะ แล้วก็ของอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ให้มาด้วยคือจะเป็นตัว ซี ดี โฟร์ ดี นี่เองนะคะ Eye Palette นะคะ เป็น Eye Shadow Set ใหม่ของเขาแต่ก่อนนี้เขาจะเป็นแบบที่มาเป็นเซตคู่เห็นไหมคะ ที่เป็นดูโอแบบนั้น อันนี้จะเป็น โฟร์ ดี แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยขนาดแปดกรัมนะคะ ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท สีที่พิมได้มาชื่อว่า My Blue Heaven นะคะ เป็นสีฟ้า อู้แล้วที่สำคัญดูดิ ที่หน้ากล่องคือแบบพอ My Blue Heaven ตรงนี้ก็เป็นตัวหนังสือสีฟ้าด้วย มันทำให้ถ้าสมมุติว่า มีแรงซับ <laughs> ซื้อหลายสีมันจะแบบว่าไม่ต้องมานั่งแบบเปิดหรือพลิกข้างหลังดูอะค่ะ คือดูข้างหน้าก็จะรู้เลยนะคะว่านี่คือโทนสีอะไร นี่ค่ะคือโทนสี My Blue Heaven นะคะ ขอบอกว่าสีมันดูเลยเอ๊ะก็ธรรมดานะป้า สองพัน กว่าบาทเลยเหรอ แต่พิมจะบอกให้คุณทราบว่าสีที่อลังการที่พิมชอบที่สุดใน palette นี้นะคะ คือสีนี้ค่ะ สีเหลืองทองอันนี้ เพราะว่า เวลาลงแล้วเนี่ยนะคะ มันเหมือน pigment นะถ้าเกิดคุณเคยเห็น pigment ของ Three เนี่ยนะคะ pigment เขามันจะแบบแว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 บประกายมากๆเลยอะแต่พิมพ์ความรู้สึกพิมพ์อะก็ยังรู้สึกว่าถ้ามันเป็น pigment คุณต้องลงอายไลเนอร์ก่อนแล้วก็เอา pigment มาลงแล้วบางทีมันก็จะร่วงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะแต่ถ้าพอเป็นอันนี้เนี่ยมันแวบประกายดุจดั่ง pigment เลยอะเวลาที่พิมพ์ลงเนี่ยพิมพ์ลงตรงขอบตาด้านล่างด้านในตรงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวป้าให้ดูเดี๋ยวสวอชให้ดูนิดนึง คุณเห็นความแวบปิ๊งของมันไหมเวลาลงตรงนี้นะคะ ตรงหัวตาด้านในนี่มันดูแบบอืมันดูแบบเจิดจรัสมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญข้อแตกต่างอย่างหนึ่งของตรีก็คือว่า แปรงที่เขาให้มา เหมือนแปรงซิกมาเลยค่ะ หัวนี่แบบว่าขนแปรงนี่คือสามารถลงได้เลยเพียงแค่ว่าก้านสั้นเท่านั้นเองแต่คือมันก็โอเค เพราะว่ามันอยู่ใน palette ของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ให้มาเนี่ยฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวฟองน้ำเอาไว้เกลี่ยนะคะเผื่อคุณจะลงตรงขอบตาด้านล่างนี้ แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นแบบหัวเล็กๆ แบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับลงแบบเขียนขอบตาด้านบนอะไรประมาณนี้ คือแปรงของเขาใช้ได้มากๆ เป็นแปรง แรกๆที่อยู่ในตลับประเภทนี้นะคะ ที่พิมพอได้มาแล้วพิมรู้สึกว่าโอเคคู่นี้ไม่ต้องโยนทิ้งค่ะปกติโยนทิ้งเพราะอะไรเพราะเวลาเปิดมาเนี่ยมันก็จะกระเด็นประจำอยู่แล้วมันต้องวิ่งตามเก็บก็ก็ก็ทิ้งกันไปเลยนะคะไม่ต้องมานั่งตามเก็บกันทีนี้ของสองอันนี้ดีมากเลยก็เลยคิดว่าจะเก็บไว้ใช้ต่อไปนะคะไม่ต้องมาใช้แปรงที่อยู่ในเซ็ตเพราะว่าจะไม่ต้องล้างแปรงบ่อยๆเอานี้มาล้างแทนนะคะสั้นๆดีนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดนะคะจากแบรนด์ทรีนะคะขอบคุณมากเลยที่เชิญไปงานในวันนั้นนะคะตายดาราเยอะมากนะคะดาราเยอะจริงๆเดินแล้วแบบไม่กล้าเสียบตัวเข้าไปนะคะเพราะว่าคนเยอะ มาถึงแบรนด์ถัดมาค่ะ Laneige นะคะ เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เครื่องสำอางแล้วก็อะไรอะ skin care นะคะจากเกาหลีที่นี้เขาเปิดตัวใหม่เลยแล้วคนจะเคยใช้พวก water sleeping pack เลยแล้วพิมเองก็ใช้เช่นกันนะคะ ทีนี้ลายใหม่ที่เขาเปิดตัวเนี่ยนะคะ คือลาย Time Freeze ค่ะ แล้วก็ออกมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันจะเป็น Time Time Freeze Essence นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Time Freeze Wrinkle Filler ซึ่งอันนี้คือตัวที่เขาให้มาทดลองใช้นะคะ จะเป็นตัว Wrinkle Filler ขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ พิมก็เลยกะว่าเดี๋ยวพอตัวที่เป็นฟิลเลอร์เป็น wrinkle filler เหมือนกันแต่ยี่ห้ออื่นที่พิมใช้อยู่ตอนนี้มันหมดนะพิมก็จะเอาตัวนี้ไปใช้นะคะเพราะว่าพักหลังนี้พิมเริ่มมีความกังวลใจเรื่องร่องแก้มบ้างแล้ว เนื่องจากว่าพิมเองเนี่ยไม่อยากจะฉีดฟิลเลอร์จุดอื่นที่ใบหน้าเลยนอกจากที่จมูกนะคะ แล้วพิมก็จะไม่อยากร้อยไหมและไม่อยากโบท็อกที่ใบหน้าด้วยเช่นกัน เพราะนั้นคือพยายามจะหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามันเข้ากันได้กับผิวไม่ส่วนอย่างตอนนี้เนี่ยพิมใช้ตัวที่เป็นเอ่อฟิลเลอร์ที่เป็น essence เนี่ยนะคะที่ใช้ทาหน้าเนี่ยของ Eucerin อยู่นะคะ ก็เรียกว่าเดือนกว่าที่ผ่านมาจมูกคุณก็ยังไม่ได้ยุบเลยนะถือโอเคมากๆก็เลยกะว่าเดี๋ยวพอตรงนั้นหมดเดี๋ยวพิมก็จะเริ่มเอานี้มาใช้นะคะ ก็คือจะใช้ตรงช่วงร่องแก้มอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นการตอบคำถามด้วยนะ เพราะมีหลายคนบอกว่าพี่พิมไปทำอะไรกับหน้ามาบ้างนะคะ กับหน้าเนี่ยก็ยังคงมีแค่ฉีดจมูก แล้วก็ทำพวกเลเซอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพวกเลเซอร์อะไรพวกนี้ก็จะมาพูดฟังสำหรับในวันในในวันงาน Laneige นะชอบมากเลยชอบไปงานที่แบบว่าเขาถ่ายรูปเอ่อโพลารอยด์ให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เก็บกลับมาบ้านแล้วก็แบบเอามาแขวนเอามาใส่อัลบั้มไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ชอบมากๆเวลาที่แบบและที่สำคัญรูปนี้ถ่ายแล้วส่องประกายมากเพราะใช้คุณสังเกตอีกครั้งมีซองเฮเคียวนะคะ ยืนอยู่ข้างหลังฉันนะคะคือว่าเอ่อ ออร่าเขา พุ่งออกมา ผ่านตัวป้าออกไปสู่กล้องนะคะ มันก็เลยเออรูปนี้ฉันดูดีเป็นพิเศษเลยประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าของเอ่อ Laneige ตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นฟิลเลอร์นี้นี่น่าจะมีขายในเดือนนี้เลยนะคะ เดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะคะ
ยี่ห้อถัดไป
ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อของเกาหลีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นยี่ห้อเกาหลีที่ไม่ค่อยออกแนวเกาหลีเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในโซนยุโรปนะคะ แต่เขาก็คิดค้นแบรนด์นี้ขึ้นมา แล้วก็แบบประมาณว่าไปเกิดที่ขึ้นที่เกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วของเขาเยอะมากวันนั้นพิมพ์นั่งเปิดนี่ค่ะ เปิดเป็นออกแนวแคตตาล็อกนะคะ คือของประมาณ สองหมื่น เอส เค ยู เยอะจริงๆค่ะ เยอะจริงๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำสำหรับทุกคนทุกประเภททุกอย่างทุกส่วนนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกมาคือมีแต่ cleansing toner แล้วขอให้ดูนิดนะ cleansing เนี่ยมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ ไม่ได้แบบว่า cleansing แล้วมีมาตัวเดียว คือแบบว่าเลือกให้แบบเหมาะกับผิวของคุณไปเลยอะมี cleansing มี toner moisturizer essence ครีมนะคะ แล้วก็มี eye cream มี special care ทั้งหลายนะคะ special care นี่เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะพิมอยากจะบอก ถ้าเกิดสมมุติคุณมีโอกาสไปที่เอ่อเคาน์เตอร์ของ Belif นะคะ ตอนนี้มีที่พารากอนนะคะ แนะนำไปลองดูพวกเจ้า special ทั้งหลายเนี่ยค่ะ เพราะ special เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า คุณอาจจะต้องการผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่ แต่คุณไม่รู้ว่ามันมีขาย เออมันอาจจะช่วยตอบโจทย์อะไรบางอย่างได้เนี่ยนะคะ อย่างแล้วก็จะมี เป็นเกี่ยวกับ sun นะคะ sun protection ทั้งหลาย เป็น บี บี ครีมก็มี body นะคะ คือแบบดูแลผิวกายก็มี body แล้วยังไม่พอ ยังมี baby ด้วยนะ แล้วยังมี men ด้วย แล้วก็มีพวก first aid mask ทั้งหลายคือ mask นะคะ คือแบบว่าเป็นลายที่แยกมาเลย คือของ ของเยอะมากพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอะไรเยอะขนาดนี้นะคะ ในวันงานนะคะ ก็เปิดตัวที่พารากอนขอบอกว่า oh my god พระเจ้าเซเลบเยอะมาก ไม่มีที่จะยืนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยทางแบรนด์ให้ของทดลองมานะคะ ใส่มาใน packaging ที่น่ารักมาก ตอนแรกคิดว่าแจกขนมรีบวิ่งเข้าไปหยิบใหญ่เลย คนก็คงคิดว่าอุ้ยเจ๊คนนี้ตะกะอยากได้ของอยากได้ของจากสีคนจริง ๆ แล้วตอนแรกเนี่ยเห็นกล่องเนี่ย คิดว่าให้เค้กให้ขนมอะไรแบบนี้นะคะ วิ่งไปขออันนึงได้ไหมคะ คือแบบฮามากเลยสงสารตัวเองนะคะ คนอื่นคงมองแย่มากเจ๊นะคะ ของที่ให้มาในวันนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีเป็นตัว Creamy Cleansing Foam Moist นะคะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง yes ให้มาถูกด้วยนะคะ ถ้าเกิดให้มาสำหรับผิวมันก็จะเศร้าเล็กน้อยนะคะ ถ้าให้มาสำหรับผิวแห้งก็คือถูกต้องกับผิวพิมพ์เลยนะคะ อันนี้เนี่ยขนาด สามสิบมิลลิลิตร ขอเปิดกลิ่นดม อืมกลิ่นกลิ่นโอเคนะคะ กลิ่นออกแนวเหมือนกับพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดทั้งหลายนะคะ ที่พิมชอบแต่ขอโทษเถอะยังไม่ได้บีบออกมาเยอะๆนะอาจจะยังบอกไม่ได้มากมากนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวต้องลอง โอเคนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ได้มาคือจะเป็น Sugar Coat Lip Balm นะคะ Sugar Coat Lip Balm อันนี้เนี่ยมันเป็นขนาดทดลองเลยไม่ได้มีราคาบอกให้นะคะ แต่ Sugar Coat Lip Balm อันนี้เนี่ยเป็นไซส์ปกติที่เขาขายนะคะ ขนาด สิบห้า กรัมราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท Sugar Coat Lip Balm ว้ายน่ารักจังเลยนะคะ น่ารักมาก อุ้ยแล้วข้างล่างมีเขียน I love Thailand ด้วย ต้องให้คุณดู คือเหมือนกับทำมาเพื่อประเทศไทยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือ packaging เฉพาะอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารักมากเลยนะคะ แต่ด้านหลังเนี่ยเป็นเขียนเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าแบบว่ามาเฉพาะมาแพ็กเกจตัวสติ๊กเกอร์ข้างหน้าหรือเปล่า ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นลิปบาล์มแบบ เข้าใจว่าเป็นพวกแบบช่วยคนปากแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ สบายตัวมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเคยมีปากแห้งแตกระแหงสุดขีดอย่างพิมพ์แล้วคุณจะรู้ว่าการที่มีลิปบาล์มดีๆใช้เนี่ย มันยิ่งกว่าดี <laughs> เวลาที่คุณอ้าปากแล้วคุณเอาอาหารใส่ปากไม่ได้มันทรมานขนาดไหน แล้วก็อีกอย่างนึงที่ให้มาด้วยนะคะ นี่จะเป็น Belif Almighty Sun Powder นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นแป้งทาหน้าผสมสารกันแดดนะคะ แปลว่าอาจจะไม่ใช่ อุ้ยตายน่ารักอีกแล้ว ออกเนี่ยดูสิ เขาทำน่ารักนี้นะคะ แล้วก็กล่องเนี่ยเป็นแบบเหมือนเหล็กๆนิดๆ แล้วก็บิดบิดแล้วก็เปิดขึ้นแบบนี้นะคะ ด้านข้างในตรงนี้มีกระจกวิบวิบแยกตัวกันไป มีฟองน้ำให้ แล้วก็มีแป้งอ่ะ รู้สึกเหมือนจะไม่มีเบอร์นะคะ เหมือนกับจะแบบไม่มีเบอร์ นะคะสิบห้ากรัม พันสองร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวพิมเอาพลาสติกออก อู้ฟูเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ คือเนื้อแป้งจะเป็นแบบสี ครีมครีมนิดๆ ออกขาวมากๆนะคะ ออกขาวค่อนข้างมาก ไม่มีกลิ่นเช่นกันนะคะ ไม่มีกลิ่น เป็นแบรนด์ที่พิมยังรู้สึกว่าเหมือนกับยัง จุ่มมือลงไปไม่ถึงยังไม่ได้ลองใช้อย่างจริงจังนะคะ ยังแบบว่ายังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใหม่แล้วก็ยังพิเศษมากเลยคือเหมือนกับ คุณเคยไหมของที่แบบรู้สึกแบบเออมันไกลตัวนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวสักพักนึงนะคะพอเริ่ม test ก็เริ่มใกล้ตัวแล้วนะคะกับแบรนด์ Belif นะคะขอบคุณมากค่ะที่เชิญแบรนด์วันนั้นนะคะพิมเชื่อว่าของแบบคือเป็นของเกรดที่อยู่ในเคาน์เตอร์ แล้วเพราะนั้น เป็นของคุณคุณภาพใช้ได้สำหรับยี่ห้อถัดไปนะคะ แบรนด์ดูสิถุงน่ารักไหมล่ะ Benefits นะคะนี้เป็นของ Benefits นะคะนี่จะเป็นตัวเอ่อ เขาเรียกว่าคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ เป็น makeup คอลเลกชันใหม่ของเขา ก็เลยเอามาลอง สาม ชิ้นนะคะ ให้มาลอง สาม ชิ้น วันนี้เนี่ยพิมก็ใช้อายแชโดว์ของเขานะคะ คือตัวที่เป็นครีม แล้วก็ตัวที่เป็น เอ่อเขาเรียกแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็ตัวลิปกลอสด้วย แต่ลิปกลอสเนี่ยคือพิมทาทับลิปสติกอีกทีนะคะ ก็คือจะเป็นลิปกลอสที่อยู่บนนี้ อันนี้เนี่ยชื่อว่า New Core Color World Most Colorful Destination โอ้แต่ชื่อยาวมากเลยนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นครีมอายแชโดว์นะคะ เปิดออกมา ดึงนี่นะคะ สีนี้ ของพิมพ์สีนี้ชื่อว่าสี Birthday Suit นะคะ ชื่อว่าสี ชุดวันเกิดนะคะ คือเรียกว่า ชุดโป๊อะชุดนูดนะคะ อันนี้อันละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหมือนกันกับเจ้าเอ่อที่เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ เปิดมาจะตลับหน้าตาเป็นแบบนี้ จะบอกว่าสีนี้วิ้งมาก สีนี้ชื่อว่า Kiss Me I'm Tipsy นะคะ คือจูบฉันสิ ฉันกำลังเมากำลังมึนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สีสันนะคะ ก็ที่ให้อันนี้มาสีสันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณชอบอะไรประมาณนี้ พี่จะบอกว่าหลังจากที่พิมใช้ที่เป็นตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะ ก็คือประทับใจ คือมันจะคล้ายๆกันกับ ถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบแล้วจะคล้ายๆกันกับ Maybelline Color Tattoo อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะคะ ตัวนี้ด้านบนจะเป็นแบบ Shadow ด้านล่างจะเป็นครีมนะคะ ด้านบนนี้จะเป็นสีของ Shadow แบบฝุ่น ด้านล่างนี้จะเป็นสีแบบออกแนวเนื้อครีม นะคะก็คือจะมีเยอะพอสมควร สีเขาเยอะ สีเขาเยอะใช้ได้นะคะ ก็เผื่อใครอยากกำลังมองหาอะไรพวกนี้หรือแบบมองหาอะไรแบบน่ารักน่ารัก ดู packaging สิไม่กล้าทิ้งกล่องเลยเถอะ <laughs> นะคะอันละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสำหรับลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสอันนี้มีทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันนะคะ ราคา หกร้อยบาทนะคะ เขียนอยู่บนกล่องเลยนะคะ สีน่ารักมากเลยอันนี้คือสีที่พิมทาวันนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ คือทาทับลงไปกับลิปสติกอีกทีหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลย นี่สีแบบนี้ สีค่อนข้างปรี๊ดนะคะ ปรี๊ดปรี๊ดเลยนะคะ ชอบอะสีแบบเนี้ย เวลาทาแล้ว แต่ว่าเวลาทาแล้วสีมันจะไม่ได้แจ๊ดมากนะคะ ก็คือเรียกว่า ชุ่มชื่นและที่สำคัญมันไม่เหนียว มันไม่เหนียวมาก แบบเวลาถ้าเส้นผมคุณมาปัดมาโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมคุณก็จะไม่เกาะ <laughs> อยู่บนนี้ค่ะ มันก็จะค่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะพลิ้วกระเด็นหายไปเองนะคะ เพราะนั้นใครชอบ Benefits นะคะ ของซานฟรานซิสโก พิมจำได้ตอนพิมไปซานฟรานพิมไม่เห็นเห็น Benefits เลย แต่ว่าอย่างว่าพิมคงไม่ได้ไปเดินห้างนะ พิมมองมองแต่แบบไปดูจุดที่แบบนักท่องเที่ยวเขาไปกันอะไรประมาณนี้นะคะ มาถึงแบรนด์ถัดมานะคะ เป็นแบรนด์ที่ เอ่อหลายๆคนที่ชอบไปเที่ยวเกาหลีหรืออะไรเงี้ยอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับพิมก็เรียกว่าใหม่มากทีเดียวตอนที่บอกแบรนด์บอกว่าจะมาเปิดตัวเนี่ยพิมก็ search อินเทอร์เน็ตนะคะพิมก็ได้ยินเอ่อเสียงผู้หญิงสาวชาวเกาหลีที่เขาพูดอ่านชื่อแบรนด์นะคะ Mamonde Mamonde นะคะก็อ๋อ Mamonde เหรอแต่ถึงเวลาไปที่แบรนด์ตอนงานวันเปิดตัวนะคะ ก็คือเข้าใจว่าคงอ่านมามอนนี่แหละคือแบบสำเนียงไทยนะคะ ทีนี้มามอนไม่ใช่แบรนด์ที่จะขายในเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ แต่จะเป็นแบรนด์ที่ขายในบูธและวัตสันนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะหาซื้อได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ราคาก็จะเป็นราคาบูธวัตสันนะคะ คือเข้าถึงได้ง่ายมากกว่านะคะ ทีนี้ของที่ เอ่อมามอนเอามาขายในเมืองไทยเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ครบทุกสิ่งอันเหมือนกับที่เขามีอยู่ในเว็บของมามอนเกาหลีนะคะ แต่ที่เอามาขายในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็น สอง อย่างคือ สอง กลุ่มนะคะ คือจะเป็น skin care แล้วก็ base makeup รับอันนี้ได้นะคะก็คือแบบว่าเป็นของ
นั่นนะคะ แล้วก็ให้ไป
gift ของในงานนะคะ แล้วก็แบบว่ามีจำนวนจำกัดด้วยป้าก็รีบ แล้วไปรับมาเลยนะคะ อันนี้นะคะที่ให้มาจะเป็นตัว Bi White Matte Brightening Deep Cleansing Foam นะคะ ให้โฟมล้างหน้ามานะคะพิมจะบอกว่าคุณสามีพิมอะใช้วิชี่ไปแล้วใช้วิชี่ไปอีกนะคะ ช่วงพักหลังนี้หน้าเธอใส จะเท่าที่ฉันเดียวนะคะ รวมไปถึงรวมไปว่าพิมพ์เนี่ยนวดหน้าคุณสามีด้วยนะคะ ใช้ เอส คิว Oil ของ Tree นวดหน้าให้นะคะแหมมีความสุขค่ะล้างหน้าด้วยวิชีนวดหน้าด้วย Tree นะคะและนี้เขาส่งนี่มาให้ด้วย ตอนนั้นพิมพ์พูดว่าคิวบิกมีคนมีน้องถามว่าป้าป้าเรียกรูบิกไม่ใช่เหรอเออรูบิกก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยไม่มีความสามารถนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า มันบิดออกไปที่ที่ทางอื่นแล้วเนี่ยพิมก็จะไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับมาเป็น แบบรูปแบบนี้ได้อีกครั้งนะคะ เพราะนั้นก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปให้รถถังเล่นแล้วกันนะคะ รถถังเนี่ยชอบได้ของเล่นใหม่นะคะ แล้วก็ของที่เขาเปิดตัวใหม่ในวันนั้นเนี่ยนะคะ วันนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน้องคนหนึ่งน้องผู้หญิงที่เล่นเรื่องเดียวกันกับโป๊ปที่เล่นในอะไรสุภาพบุรุษจุฑาเทพเล่นเป็นนางเอกอะค่ะ ไม่รู้จักชื่อจริงขอโทษด้วยนะพี่ <laughs> เชยอะนะคะเขาก็มาแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์ว่าทำยังไงขาวใส bling bling แต่น้องก็ยังเด็กอยู่นะคะ ก็ดีแล้วค่ะน้องที่น้องเขา bling นะคะ ของที่ให้ทางแบรนด์ให้มาทดลองในวันนั้นนะคะ คือจะเป็น Bi-White Med Deep Corrective Essence นะคะ Whitening Essence และอีกตัวหนึ่งคือตัว Spot Intervention นะคะ เจ้าตัว Spot Intervention นี่แหละค่ะ เออใช่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะหัวแบบนี้ เห็นไหมจะเป็นหัวแบบนี้นะคะก็อย่างของพิมพ์ตอนนี้เนี่ยปกติถ้าคุณพอจะทราบพิมพ์ยังไม่เคยเปลี่ยนตัว Spot Correction ของพิมพ์เลยนะคะ ที่พิมพ์ใช้ตอนที่เป็นสิวที่กินดูคาร์ดเนี่ยนะพอเป็นรอยแผลจากสิวเนี่ยพิมพ์ก็ใช้ตัวลังโคมของพิมพ์ที่พิมพ์ใช้อยู่นะคะแต่เนื่องจากว่าลังโคมตัวที่พิมพ์ใช้เนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าหาซื้อได้มันราคาแพงมากเลยตอนนั้นเนี่ยคือพี่สาวพิมพ์ให้มาพิมพ์ก็ยังเคยคิดเลยตายแล้วถ้ามันหมดฉันจะทำไงดีเดียวเพราะมันทั้งแพงและหาซื้อก็ยากนะคะ ก็เลยตอนนี้ตาดาได้มาแล้วนะคะ Bi-White Med นะคะ Deep Whitening Spot Intervention นะคะของ Vichy นะคะ ก็เลยเดี๋ยว รอเลยคุณลังโคมพอคุณหมดเมื่อไหร่ฉันจะเอา <laughs> วิชี่มาเสียบทันทีนะคะ ก็เลยอันนี้ได้มาอีกหนึ่งอันตาดานะคะ แล้วก็ ความเก๋กว่านั้นในวันนั้นนะคะ ของที่ gift ที่ให้มาของวิชี่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่แต่ว่ามีเฉพาะน้ำแร่แต่ว่าเขาอุตส่าห์ไป import นะคะทอฟฟี่ลูกอมนั่นเองนะคะที่เป็นแบรนด์วิชี่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่แบรนด์เดียวกันของวิชี่นี้นะคะแต่ว่าเป็นทอฟฟี่ที่ ทำมาจากเมืองวิชี่นะคะ ใช้น้ำแร่ในการทำแล้วก็เป็นรสมะนาว พิมจะบอกว่า create มากอะ create มากนะคะ บริษัทที่ทำ พี อาร์ ให้กับแบรนด์วิชี่ create มาก I love you ทุกครั้งที่แบบส่ง invitation มาจะต้องแบบตกตะลึงทุกครั้งว่ามีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณวิชี่มากนะคะที่วันนั้นเชิญไปสำหรับอย่างสุดท้ายนะคะแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เป็นควันหลง Happy Birthday ของพิมพ์นะเดือนนี้ จริงๆ แล้วเดือนนี้กรกฎาคมเนี่ยก็คือผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพี่สาวพิมพ์นะคะ ให้ของขวัญวันเกิดมานะคะ เป็นของแบรนด์ Swarovski นะคะ พิมพ์เองก็ได้ไปเดินดูที่เคาน์เตอร์ที่ร้านที่ร้าน Swarovski ไม่ใช่เคาน์เตอร์ค่ะ ไปดูที่ร้านอะไรอย่างนี้มาเหมือนกัน แต่ไปดูมาก่อนนะ แล้วปรากฏว่าอู้พี่สาวให้มาด้วยนะคะ ดีใจสุดขีดเลยนะคะ ก็จะบอกว่าความสามารถในการแกะ เอ่อเจ้าพวก ขอของขวัญให้มันออกมาสวยๆเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะอ่ะแกะมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็น thumb drive นะคะ เป็น ยู เอส บี Crystalline Memory Stick นะคะอันนี้หน้าตาแบบนี้จึง ทีนี้พิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าขนาดบรรจุมันกี่กิกกี่กึกอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลองไปจิ้มเครื่องคอมดูนะคะ ไม่ได้บอกตรงนี้ด้วย อ๋อ ไม่ได้บอกนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ น่ารักสุดๆ ถ้าเกิดมีที่แขวนด้วยจะดีมากเลย จะได้แขวนกับกระเป๋านะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ซินดี้มากนะคะ ที่อุตส่าห์คิดถึงกันแล้วก็ให้ของขวัญวันเกิดพิมมาอ๋อวันนี้นะคะ ผ่านไปแล้วกับมากมาย แล้วก็ตุ้มหูนะคะ จริงๆเราไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้อยากจะแต่งตัวสวยอะไรนะคะ เวลามาทำวิดีโอแบบนี้ปกติอยากจะใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นค่ะ แต่พักหลังก็เออเสื้อผ้าก็มีเอามาใส่บ้างก็ได้ตุ้มหงตุ้มหูซื้อมาแล้ว งานการไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ใส่อยู่บ้านนี่แหละนะคะ ให้มันรู้เรื่องกันไปเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ